ครับสวัสดีครับ วันนี้ชิมไปแดกไปฮะเราจะมาทำ หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มกันนะฮะ นี่ฮะหน่อไม้เราก็ไปเตรียมมาเรียบร้อยไปเก็บมาเรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็เดี๋ยว มาดูการวิธีการทำว่าชิมไปแดกไป จะทำหน่อไม้ดองเป็นแบบไหนแล้วก็มีวิธีการทำอย่างไรนะฮะเดี๋ยวมาติดตามกันเลยฮะครับอันดับแรกนี่เดี๋ยวเราจะปลอกหน่อไม้มาก่อนฮะปลอกหน่อไม้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะล้างก่อนโอเคไป ครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะสับ สับเป็นเหมือนสับเหมือนมะละกอฮะ
ก็ฝานฮะ จะได้ออกมาประมาณนี้ฮะ เนี่ยก็จะได้มาประมาณนี้ฮะ ทำไปเรื่อยๆจนครบฮะจนหมด
ครับทีนี้เราก็ได้ สับไอ้ หน่อไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำครับอันนี้หน่อไม้ สดเนี่ยเป็นสามกิโลสามกิโลจะได้ประมาณนี้นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปล้างน้ำมันก่อน ครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยหลังจากที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราจะแช่น้ำเปล่า นะฮะน้ำเปล่าเป็นน้ำเปล่าที่น้ำสะอาดนะฮะ แช่ให้ท่วมนะฮะ นะฮะแช่ให้ท่วม หน่อไม้ แล้วเราจะทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง นะฮะ ที่ทิ้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงที่เราแช่น้ำเพราะอะไรเพราะว่าให้เนื้อตรงนี้ฮะ มันมันนุ่ม เวลาเราขยำเกลือแล้วเนี่ยมันจะ ไม่หัก ไม่แตกไม่หักมันก็ยังเป็นเส้นอยู่เหมือนเดิมตามที่เรา สับไว้นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะแช่ไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาหมักเกลือกันโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อไปนะฮะ ครับณตอนนี้เราก็แช่ แช่น้ำไว้ได้ประมาณสักสี่ชั่วโมงกว่าแล้วฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาล้างน้ำออกก่อนนะฮะไปเดี๋ยวเราไปล้างน้ำออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาคั้นเกลือต่อ แล้วก็ บีบเอาน้ำเอาน้ำออกพอมันหมาดนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปคั้นเกลือกัน ครับหลังจากที่เรา ไปล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปฮะแล้วก็เราจะคั้นคั้นเกลือลงไป ก็เดี๋ยวจะใส่ที่กำมือหนึ่งก่อนฮะ เสร็จก็คั้นฮะ คือถ้า จะกินแบบวันสองวันกินเนี่ยเราต้องใส่ น้ำซาวข้าวเข้าไปด้วยนะฮะแล้วก็ไม่ไม่ต้องใส่เกลือเยอะ ก็ภายในวันสองวันก็จะเปรี้ยว มันก็จะสามารถเอามากินได้เลยแต่อันนี้ก็คือผมไม่ได้ทำแค่ไอ้ไว้กินวันสองวันก็คือหมายถึงว่าผมจะทำไว้ไว้ ไว้กินนานนะฮะ ก็สามารถเก็บได้เป็นครึ่งปีฮะ กับอุณหภูมิปกติเนี่ยฮะ เราใช้เกลือเม็ดเนี่ยฮะ เกลือเม็ดก็คือยังไม่มีการผสมไอโอดีนเข้าไปนะฮะ คั้นไปเรื่อยๆฮะ เส้นมันก็จะนุ่มฮะ จะอ่อนจะนุ่ม มันจะไม่แข็งกระด้าง เนื่องจากที่เราไปแช่น้ำทิ้งไว้ฮะ จะให้ดีก็แช่ไว้คืนหนึ่งฮะ ก็ประมาณสัก เจ็ดแปด ชั่วโมงฮะ มันก็จะนิ่มไปกว่านี้ นี่เราใส่ไปแล้วก็ชิมไปฮะ ว่ามันโอเคหรือยังได้หรือยังอะไรเงี้ยฮะ แต่นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ภาชนะบรรจุเลยแล้วกันฮะ เดี๋ยวเรา ก็เดี๋ยวเราจะใส่โหล แบบนี้ฮะ ฮะ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ครับ อันนี้เราก็จะจะเติมน้ำเปล่าเข้าไปให้มันมันท่วม ในตัวของ หน่อไม้นะฮะ เอาแค่ท่วมก็พอแล้วฮะ ก็ปิดฝาแล้วเก็บไว้ได้เลยฮะ ไว้ในอุณหภูมิปกติครับ เรียบร้อยครับ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ก็ไม่ดำนะฮะ ขาวยังขาวเหมือนเดิมปกติฮะ ในสูตรของ ชิมไปแดกไป